เปิดเรื่องสุดอึ้ง จินตหรา พูนลาภ ป่วยสี่ครั้งเพราะกลัวโควิด
เริ่มมีอาการหวัด แล้วก็พอหวัดปุ๊บแล้วมันหายใจไม่ออก
แล้วตกลงโควิดหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นแต่ว่า <laughs> มาครั้งที่สองตื่นไปใส่บาตรหลวงพ่อติดหรือเปล่าเนาะครั้งที่สามสลัดผ้าค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ได้เป็นนะ
ฮะ
<laughs>
ตุ้มอ้าวฝุ่นมันก็ไงตุ่มเขาจมูกบัดนี้
โควิดแน่นอน <laughs>
เอามันมากับผาย
ไอ้ความกลัวเนี่ยเห็นบอกว่าเราโดนยุงกัด ไออาการยุงกัดทำให้เราเกือบฆ่าตัวตาย
อ๋อ
ทำไมอ่ะพี่จิน อีกหนึ่งเรื่องถ้าเราไม่ถามไม่ได้ แล้วแพทก็อยากรู้ ทรงผม
<laughs> เออ
พี่จินเคยคิดพี่อยากเปลี่ยนหรือ
หรือเคยเปลี่ยนทรงบ้างยัง
มี
เคยอยากเปลี่ยนในในตัวตัวของพี่จินเองอยากเปลี่ยน แล้วทีนี้ลองมีครั้งหนึ่งบริษัททำทรงผมยาวให้อะค่ะ อุ้ยจำตัวเองก็ไม่ได้มันแปลกๆ
ตีสิบเดย์เสาร์นี้บ่ายสามโมง